ปีหนึ่งให้ทานสองครั้งจะไล่เสนียดจันไรที่อยู่ในร่างกายเราออกให้หมดเลยนะคะ
แล้วก็ระมัดระวังในส่วนของการ ใกล้ชิด นะครับ วันนี้หลวงพ่อหอมนะครับใช้คาถาพิเศษนะโยมนะ
คุณสมบัติพิเศษ เอาเรื่องจริงเขาบันทึกภูมิปัญญา
เราไม่ได้แยก
อ่าสวัสดีครับพี่น้อง
ว่าเป็นอิสลามเราไม่ได้แยกว่าเป็นคริสต์เราไม่ได้แยกว่าเป็นพุทธ
นะครับ วันนี้พี่อีทจะทำการเปิดขนมตดหมานะครับ ซึ่งเป็น
เราอยู่ภายใต้ศาสนาสันติ
ไม่เคยกินน่ะ
ไม่เคยกิน
เออมันคือยัง
ก็อยู่ร่วมกัน
อ่าขนมตดหมานะครับ
ไงอ่ะ
อย่าง
มี
มันมัน
มีความ
ไม้กลับ
มันทำจากอะไรขนมตดหมา
สุขนะครับ ช่วงนี้ก็จะลดโทนโทนเสียงนะครับ
อ่า
เพื่อให้ท่านได้ฟังนะครับ
ขนมตดหมาเนี่ยทำทำจากอ่าเถาวัลย์
อนุโมทนาขอบคุณด้านซ้ายพิทยาคม
เถาวัลย์ต้นไม้
ทำจากเถาวัลย์ใช่เป็น
นะครับอันช่วยหลวงพ่อ
เป็น
จัดกระเช้ามาช่วยดูแลน้ำปานะ
เป็นเครือนะครับ แต่เอาส่วนราก
รองผู้ว่า
เอาส่วนราก
ท่านนายอำเภอเป็นตอน
แต่ว่าอย่าง
นะ
อ่า
นี้อันนี้ก็ยังดี
ทุกท่าน
แต่
กว่า
มีความสุขในการเตรียมงาน
ต้นเหม็นมากนะ นะครับ
ด้าน
เป็นยังไง
ต้นออก
นี้ก็จะ
คะเปิดยังคะเปิดยัง
กลิ่นเหม็นนะครับแต่ว่า
จากวัด
อ่า
กำลังจะ
สลอย
ทีนี้
เปิดแล้วตดหมากำลัง
ท่านสา
แต่แต่ดีนะคะดีกว่า
จะเปิดแล้ว
ครับ
พลาสติกเพราะอย่างน้อย
ค่ะ
รุ่นเนนมาเรียนที่วัดสลอย
มันก็ย่อยสลายเนาะ
โอ้โหนี่ทำ
ก็
อ่า
เนี่ยกว่าจะได้เครือ
มีโอกาสได้
นะครับ
ตดหมามานี่ต้องไปขุดนะนี่
ได้มามางานนะครับ
อ่าต้องไปขุดในป่านะครับ เครือบักตดหมาเนี่ยครับ
ขออนุญาตขากราบต้อนรับหลวงพ่อ
นะดูสินี่
นี่
พระครูปริยัติกิจธำรง
อ่าทีนี้เจอแล้วนะครับ
เหนียวนี่นี่เจอ
รอง
นี่เครือ
แล้ว
เจ้าหน้าที่วัดกลาง
บักตดหมานะครับเป็นลักษณะนี้นะครับ
ใส่ไส้ด้วยใช่ไหมเนี่ย
ดูแลงานนี้โดยตรงท่านอาจารย์มหา
อ่า
เทียนใส่ไส้
ธีรสุขดูแลด้านการศึกษา
ตามนะครับทีนี้
ใส่ไส้มะพร้าว
นะครับ
อาจารย์พระมหาสมหวัง
เออ
คุณพี่อีทเนี่ยเป็น
ดูแล ในส่วนของงานเผยแผ่
เป็นคนที่ทานเขาเรียกทานมังสวิรัตินะครับ
ตอนนี้เราไม่ได้รับย่าม
แต่รากมันไม่เหม็นเนาะ
หลวงพ่อ
จ้าจานได้เพราะว่า
เอาแต่เหม็นหอม
จะไม่มีจะไม่มีจะไม่มีเนื้อครับ
หอมค่ะ
จะทำจาก
เดินทางไปกับโควิด
อ่า
แล้วคุณสมบัติรู้ไหมคะ
ก็ระมัดระวัง
ครับ
ว่าอะไร
เรื่องการขอให้ท่าน
อ่าคุณสมบัติครับ
ก็ปีหนึ่งให้ทานสองครั้งจะไล่เสนียดจันไรที่อยู่ในร่างกายเราออกให้หมดเลยนะคะ
ต้อนรับ แล้วก็ระมัดระวังในส่วนของการ ใกล้ชิด นะครับ วันนี้หลวงพ่อหอม
คุณสมบัติพิเศษ
นะครับใช้คาถาพิเศษนะโยมนะ
เอาเรื่องจริงเขาบันทึกภูมิปัญญามาเนาะพี่
อืม
เมื่อเช้าตมาคุยว่า
ดินเนาะ
ใช่ไหม
หลวงพ่อหอมเนี่ยเป็นพระที่
เป็นยังไงครับพี่อีท
อนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรม
อ่า
การแสดงของกลุ่มแม่บ้านการแสดงของพ่อบ้านกลุ่มเสียงหลวงพ่อเช้าตั้งแต่มาสามสิบปีแล้วเป็นผู้ควบคุมกลอง
เป็นยังไงบ้างครับ
มันก็เหมือน
ยาวนะโยม กลองยาววัดป่า
เหมือนขนมห่อ
ดังมาก
ขนมเทียนไหมเนาะ
เหมือนขนมเทียนขนมห่อทั่วไป
นางฟ้อนตั้งแต่
เพียงแต่ว่าเพิ่ม
ใช่ไหมครับ
ปีหนึ่ง
สรรพคุณของสมุนไพรเข้าไปใช่ไหมคะ
หลวงพ่อ เดินผ่านหน้าวัดกลางสารกลางรวดเดียวเลยครับ
ใช่ครับ นี่คือสมุนไพรไทยคือเป็นอ่าภูมิปัญญาไทย
เพราะว่าวัดกลางเวลาจัดงานใหญ่ๆนี่ก็ได้หลวง
อ๋อก็คือ
ขนม
พ่อหอม
ใช่
ตดหมา
เอากลองยาวเนี่ยไปร้อยกว่าชีวิตไปรำ
เพราะว่าในแป้งมันจะทำให้ท้องอืดเนาะถ้าได้ใส่สมุนไพรลงไปก็
งานประเพณีกวนข้าวทิพย์ลอยฟ้า
ก็ก็ดีเนาะ
ครับ
วัดกลางเคยได้ยินไหม
จ้ะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
เนี่ย
ครับผม
สามสิบปียี่สิบ